แดงอุ้ยทุกคนอุ้ยวายคู่อุ้ยวายคู่แดงเต็มแผงโอ้ bet สามไหลนอกมาหนึ่งพันห้าร้อย อุ้ยทุกคนมาไง bet สามไหลดีมากนะคะบอกแล้วว่าคลิปนี้จะมาแก้แค้นคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็มาเจอเจอกับแคทลี่สาวน้อยน้ำวนคนนี้อีกแล้วนะคะมากันกับเกมสาวถ้ำค่าย พี จี ทุกคนคลิปนี้แคทมาเพื่อล้างแค้นเลยทุนจัดไปเลยนะคะห้าร้อยบาทคลิปที่แล้วทุนสามสิบปั่นแทบไม่ขึ้นเลยทุกคนมาเว็บที่แคทลี่เล่นอยู่จะเป็นเว็บ messiblue นะคะกีฬาคาสิโนสล็อตไพ่หวยมีครบเลยเว็บนี้นะทุกคนเติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำนะคะยี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแปด หนึ่งร้อย ห้าร้อยเติมได้หมดเลยนะที่สำคัญไม่ต้องทำ turn นะคะค่ายเกมฮิตๆดังๆก็มีให้หมดเลยเหมือนกันแคทลี่จะมีกลุ่มนะทุกคนเป็นกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้าเนี่ยแหละใครแต่ใครปังเกมไหนในเว็บ messiblue มายูทแคทลี่แต่ละคนเขาจะส่งลงกลุ่มบอกกันตลอดนะคะนี่อย่างพี่แมวโง่ก็ฟรี bet สามรอบที่สามไหลนอก bet สามอะไรประมาณนี้นะคะก่อนหน้านี้แคทลี่ก็อัดสาวถ้ำไปแล้วหลายรอบนะอัดไปสองคลิปก็มีแตกบ้างเกลือบ้างนะคะทุกคนนะใครอยากปั่นเว็บ messiblue นะก็สามารถดูแนวทางเกมแตกในกลุ่มแคทได้เลยว่าเกมไหนแตกเกมไหนเกลือเกมไหนเขาปังกันมาบ้างเราจะได้ไปตามกันถูกนะในกลุ่มแคทลี่เนี่ยจะมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีด้วยใครเป็นผู้โชคดีได้รับเครดิตฟรีไปในแต่ละวันนะคะถอนได้เลยเต็มจำนวนนะไม่ต้องทำยอดไม่ต้องทำ turn สำหรับเครดิตฟรีนะทุกคน <laughs> อะไรอะพี่แคทมาเปิดแล้วผมได้ถอนสักที <laughs> โอ้แคทลี่ได้ถอนไปรอบเดียวเองสาวถ้ำอะโอ้ยคลิปนี้แคทจะมาแก้แค้นนะคะเดี๋ยวรอดูเลยมาทุกคนมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าทุนห้าร้อยเราไม่เริ่มหรอกนะ bet หนึ่งเราไปกันที่ bet ห้าเลยเพราะว่าคลิปนี้มาเพื่อแก้แค้นเดี๋ยวแคทจะลองซื้อด้วยนะคะ โอ้โห มาเปิดให้คนในกลุ่มละตัวเองเกลือเองแคทอะ มาเรามาสู้กันต่ออีกสักหนึ่งรอบ ถ้าคลิปนี้นะเกลืออีกนะอีถ้ำ แค่นี้มันต้องชำระทุกคน มาเดี๋ยวเราจะลองซื้อดูนะคะ bet ห้าซื้อก็สองร้อยห้าสิบไหวอยู่นะทุกคนไหวอยู่ ว้าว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  bet ห้า bet ห้าไหลนอกร้อยห้าสิบทุกคน เฮ้ยมาว่ะ ไหลนอกมาว่ะไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเก็บทุนไปเรื่อยๆเก็บทุนในการซื้อนะเพราะดูแล้วน่าจะซื้อประมาณหนึ่งถึงสามไม้เลยแหละคงไม่ได้ซื้อไม้เดียวแน่นอน แต่ดูทรงก่อนนะถ้ามันไหลนอกแล้วมันเข้าฟรีสายแคทดีแคทก็จะไม่ค่อยซื้อนะคะแต่ว่าจะลองซื้อดูลายเกมมันนะ ว้าวทุกคน bet ห้าไหลนอกร้อยแปดสิบหกบาทสวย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  ไปอุ้ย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 ทุกคนไหลนอกดีนะเนี่ย ไหลนอกดีเลยไหลนอกดีเลยเข้าฟรีมาให้หน่อยได้ไหมไม่อยากอุ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บพูดปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บพูดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เชด bet ห้าเข้าฟรีเกมมาแล้วโว้ยช่วงเวลาการแตกของแคทลี่มันกลับมาแล้ว ฟรี bet ห้า อืมจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยพี่ตั้ม จัดมาจัดมา scatter ห้าตัวจุกๆสิบสองหมุน คือถ้าให้น้อยเนี่ยนะอับอายเลยนะ อับอายเลยนะพี่ตั้มนะ ไหลเฮ้ยมีวายด้วยไหลเค โอ้โห สวยโอ้โหเป็นไงไปอีกเออร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบว่าไง ว่าไง โอ้โห โอ้โห อ้าวว่าจะแคปลงกลุ่ม อือหือ โอ้โห เออวิ่งอีกห้าหมุนสองร้อยถือว่าไม่แย่นะทุกคนเข้าฟรีเกมอะอย่างน้อยมันก็ยังแบบไม่น่าเกลียดจนเกินไปเพราะว่าถ้าเราซื้อ bet ห้าก็สองร้อยห้าสิบใช่ไหมล่ะ เอออันนี้เข้าฟรีเกมนะ เออ สวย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 ทุกคนสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ จัดไป ข้าว ฟรี bet ห้า มาครับมาครับ ไปกันต่อได้ไหม ไปกันต่อได้ไหม เราไป bet สิบเลยไหมทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อ bet สิบกัน โอเคไหม อือหือไปครับไปครับอือหือ bet ห้าไหลนอกมาสามร้อยสิบเอ็ดบาท มันถึงแล้วทุกคน มันถึงช่วงเวลาละ มันถึงช่วงเวลาของแคทลี่แล้วครับ ขอแคปหน่อยได้ไหม ขอแคปหน่อยได้ไหม ไหลนอก bet ห้าส่งลงกลุ่มก่อนมาโอ้โหเป็นไงล่ะทุนห้าร้อยตอนนี้ได้กำไรแล้วทุกคนไป bet สิบสิบหมดแล้วเดี๋ยวแคทลี่ลองซื้อนะคะ bet สิบ อุ้ย คนในกลุ่มเขาฟรี bet สามมาอีกหนึ่งคนนะคะพี่บี bet สามน้อยจัง <laughs> มีน้อยมีมากสลับกันไปนะแต่อย่างน้อยมันก็เข้าฟรีให้นะพี่บีมาทุกคนเราลุยซื้อ bet สิบเลยห้าร้อยบาท ขอกำไรหน่อยนะขอกำไรหน่อยนะ รู้สึกว่า bet สามมาน้อยแต่มาเรื่อยๆนะตอนนี้ เนี่ยทุกคนเขาก็จะแนะนำกันประมาณนี้นะคะส่วนแคทลี่ไม่สนแล้ว bet สามอะเราไปกัน bet สิบเลยทุกคน เราไปกัน bet สิบเลยนะครับ โอ้ไหลหน่อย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  ไหลหน่อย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  โอ้ทุกคนแย่ละ อือสู่ขีดไหมเนี่ยห้าร้อยแคท อุ้ยทุกคนอีกหนึ่งหมุนนะคะอีกหนึ่งหมุนนะซื้อ bet สิบซื้อ bet สิบแค่ว่ามันไปกันต่อได้นะเรายังไปกันต่อได้ โอ้โหไม่ไหลเลยค่ะทุนนะ ไม่น่าซื้อเลยทุกคน ขาดทุนนะคะแคปลงกลุ่มก่อน ซื้อ bet สิบ ตุยเลย เออ กลับไปไหลน้อง bet ห้าก็ได้ ไม่เอาอะ ไหลน้อง bet สามเห็นคนในกลุ่มแตกกัน bet สามไหนลองดูบ้างสิ เออไหนลองดูบ้างสิ bet สามเนี่ยมันจะขนาดไหนกันเจียว มันจะขนาดไหนกันเจียว มาพี่เขียวพี่เขียวฮะพี่เขียวไปไหนทุนมาตั้งห้าร้อยเลยนะทุนมาตั้งห้าร้อยเลยนะ ถอนเก้าร้อยไม่ได้ปะ ไปอีกดีนี่เล่น bet แบบโอ้โห เล่น bet สิบก็ไม่มาไหนลองดูดิ bet สามเนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง อือหือทุเรศทุลังมาก ไหลนอกโอ้โหทุกคน scatter สามตัวขาดอีกตัวเดียวเองทำไมไม่มาให้มันครบๆเลยล่ะ โอ้หน้าแดงอุ้ยทุกคนอุ้ยวายคู่อุ้ยวายคู่แดงเต็มแผงโอ้โห bet สามไหลนอกมาหนึ่งพันห้าร้อย อุ้ยทุกคนมาไง bet สามไหลดีมากนะคะบอกแล้วว่าคลิปนี้จะมาแก้แค้นทุนห้าร้อยแตกมาสองพันห้าร้อย เช็ดเค เช็ดเค bet สามไหลนอกทุกคน เฮ้ยแคปลงกลุ่มก่อน ไหลนอก bet สองไอ bet สามหน้าแดงเต็มเต็มโอ้โห โอ้โห โอ้โห bet สามมาจริง มาเหมือนที่คนในกลุ่มบอกกันเลยว่า bet สามมาดีนะคะ อุ้ยอุ้ยทุกคนเดี๋ยวแคทจะถอนแล้วนะ เดี๋ยวแคทจะถอนแล้วนะคะใครอยากตามตามได้เลยนะสำหรับเว็บ messiblue นะคะแล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่ด้วยนะคะ เนี่ยเออสาวทำดีจัดเวลานี้โอ้โห โอ้โหพันห้าหกสิบเอ็ด โอ้ช็อตแจ้งเกิดแคทลี่เลยนะนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ช็อตแจ้งเกิดแคทลี่เลยนะน่ะมันไม่น่าจะไหลแล้วแหละทุกคนมันให้เรามาหูขนาดนี้ถอนเลยถอนก่อนที่จะไม่ได้ถอนนะคะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะใครยังไม่ได้ตามสามารถตามได้เลยทุกคน โอ้ได้ถอนละชื่นใจแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปเกมแมวกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะดูคลิปแคทลี่จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ